สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ เล่าเรื่องคืนหลอน วันนี้ผมพรชัยอยู่ตรงนี้กับแขกรับเชิญพิเศษ ผู้มากประสบการณ์เรื่องเล่าลี้ลับ ท่านเป็นผู้ใหญ่ในชุมชนที่ใครๆให้ความเคารพ และมีประสบการณ์ตรงกับสิ่งลึกลับในวัดที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง วันนี้เธอพร้อมจะมาแชร์ให้ฟังกันแบบหมดเปลือกเลยครับ สวัสดีครับป้าแสงจันทร์
สวัสดีจ้าพ่อพรชัย สวัสดีลูกหลานทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะ ป้าดีใจที่ได้มาเล่าให้ฟัง จะได้เป็นอุทาหรณ์ด้วย
ขอบคุณมากเลยครับที่ให้เกียรติรายการเรา ก่อนอื่น ป้าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ วัดที่ว่าเป็นยังไงทำไมคนในหมู่บ้านถึงไม่ค่อยพูดถึงกัน
อืม วัดนี้มันเก่าแก่จ้ะ อยู่ท้ายหมู่บ้านเรา ทางไปมันเปลี่ยวหน่อย มีทางเดินผ่านป่ากล้วย ป่ามะม่วงรกๆก่อนจะเจอประตูวัด ที่นั่นไม่มีเจ้าอาวาสประจำแล้วนะ มีแต่กุฏิเก่าๆ ศาลาการเปรียญไม้ผุๆ แล้วก็โบสถ์เก่าแห้งแตกร้าว
แค่ฟังก็น่ากลัวแล้วครับ ป้าบอกว่าคนไม่ค่อยพูดถึงกัน เพราะอะไรครับ
ก็เพราะเรื่องมันน่าขนหัวลุกนะสิ เคยมีคนไปเจอดีหลายคนแล้ว อย่างป้าก็เป็นคนหนึ่งที่เจอมากับตัว ป้าก็เลยอยากมาเตือนเด็กๆให้ระวัง เพราะเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าให้ขำ แต่มันน่ากลัวจริงๆ
โอ้โห งั้นเดี๋ยวเราไล่เรียงเลยครับ ป้าเคยไปเจออะไรมาแบบละเอียดละเอียดได้เลยครับ เล่าได้เต็มที่เลยครับ
ได้เลยจ้ะ คือเมื่อก่อน ป้าเป็นคนไปทำบุญที่วัดบ่อยนะ สมัยที่ยังมีหลวงพ่ออยู่ วัดดูสงบดี ตอนนั้นยังไม่มีเรื่องอะไร แต่พอหลวงพ่อเสียไป ไม่มีใครดูแล วัดก็เริ่มเงียบ จนมีข่าวลือว่าเห็นเงาคนเดินตอนกลางคืน ได้ยินเสียงสวดเสียงกลองเพลตีเอง
เสียงกลองเพลตีเอง อันนี้นี่แหละที่คนลือเยอะ
ใช่จ้ะ ป้าได้ยินจากปากคนไปหาของป่าเขาเดินตัดทางวัด เล่าให้ฟังว่าเจอพระเดินผ่านในความมืด พอทักไป จะไปไหนพระคุณเจ้า พระคนนั้นหยุดหันมา เห็นหน้าเละ เห็นเป็นรูหนอนยั่วเยี่ย เขาก็วิ่งไม่คิดชีวิต
แค่ได้ยินก็ขนลุกแล้วครับ
ใช่ แล้วป้าก็เคยคิดว่า เออ คงเป็นเรื่องหลอกเด็กน่ะ จนวันหนึ่ง ป้าต้องไปงานศพญาติกลางคืน งานจัดที่ศาลาวัด เพราะบ้านมันเล็ก ญาติเยอะ เขานิมนต์พระมาสวดเย็นๆ เสร็จแล้ว พอพระกลับ แขกกลับ เหลือแต่ญาติสนิทนอนเฝ้าศพ ป้าก็นอนในศาลากับเขาแหละ ทีแรกก็เฉยๆ คุยกันขำๆ แต่พอตีสองตีสามได้ มันเริ่มเงียบกริบเลย ได้ยินเสียงแมวร้องแหลมๆอยู่แถวลานวัด แล้วเสียงลมพัดใบไม้ครืดคราด เหมือนเสียงลากผ้า
โอ้โห
ป้านอนอยู่ตรงเสื่อกำลังจะเคลิ้มเคลิ้มได้ ได้ยินเสียงเหมือนคนสวดอยู่ข้างศาลา แต่เสียงมันเหมือนมาจากในโบสถ์ ทั้งที่โบสถ์นั้นปิดร้าง ไม่มีไฟ ไม่มีใครกล้าใช้มานานแล้ว
ป้าตกใจไหมครับ
ป้าตกใจสิ ตอนแรกพยายามคิดเข้าข้างตัวเองว่า อ้าว คงลมพัดเสียงแปลกๆ แต่พอฟังดีๆ มันเป็นบทสวดแน่ๆ พึมพำเป็นภาษาบาลี เสียงผู้ชายแก่ หนักแน่นแต่แหบเหมือนขาดลม
โอ้โห
ป้าก็พยายามจะลุกขึ้นไปปลุกคนอื่นนะ แต่เหมือนตัวหนักพูดไม่ออก ได้แต่เหลือกตา น้ำตาไหล คือเหมือนเขามากดไว้เลย สวดอยู่พักใหญ่ แล้วเสียงเงียบกริบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วตอนเช้าล่ะครับ
เช้าเล่าให้ใครฟังไม่มีใครเชื่อ เขาหัวเราะบอกป้าฝัน แต่ป้ารู้ตัวดีว่าตื่นอยู่ ทุกอย่างเหมือนจริง มันเย็นเยือก ลมตีเข้ามา เหมือนอะไรเดินรอบศาลา
ฟังแล้วหลอนมากครับ
ไม่ใช่แค่ป้าคนเดียวนะ หลานป้าคนหนึ่ง มันเมากลับดึก ชอบลัดทางวัดเพราะใกล้บ้าน มันเล่าว่า เจอเงาคนยืนพนมมืออยู่กลางทาง เดินไปใกล้ๆ เห็นเป็นพระแต่หน้าดำเป็นเงา พอจะหลบ เงานั่นหันมา แล้วยิ้ม เห็นแต่ฟันขาวเป็นซี่ๆ มันวิ่งร้องกลับบ้านเลย หลานป้ากลัวจนไม่ยอมลัดทางอีกเลย ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนงานหนีออกจากหมู่บ้านไปแล้ว
โอ้โห ป้าช่วยเล่าอีกได้ไหมครับ ที่ป้าเคยเล่าไว้ว่า มีเด็กๆเจอเสียงสวดตอนเล่นซ่อนหาในวัด
ได้จ้ะ มีเด็กกลุ่มหนึ่งเล่นซ่อนหาตอนเย็นๆ ไปหลบหลังโบสถ์ เพื่อนนับอยู่หน้าศาลา ก็ได้ยินเสียงคนกระซิบสวดใกล้ๆ หันไปดูไม่มีใคร วิ่งร้องกลับมาบ้านหมด เล่าให้พ่อแม่ฟัง พ่อแม่เลยห้ามไปเล่นแถวนั้นเด็ดขาด
น่ากลัวจริงๆครับ
มันน่ากลัวมากจ้ะ วัดมันเงียบแต่เหมือนมันมีคนอยู่ เสียงเหมือนคนลากเท้า เสียงสวด เสียงหัวเราะแผ่วๆ ยิ่งกลางคืนลมแรง ใบไม้ลานวัดมันขยับเหมือนมีคนเดินผ่าน
ฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ
ป้าเคยเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี คิดว่ามันหลอกเด็ก แต่นี่เจอเองจนขนหัวลุก ใครจะว่าเพ้อก็ช่าง ป้าอยากเตือนว่า อย่าลบหลู่ อย่าไปลองดี โดยเฉพาะที่เป็นวัดร้าง
ครับผมว่าเรื่องพวกนี้ฟังแล้วน่าจะทำให้หลายคนคิดได้เหมือนกัน
ป้าก็หวังอย่างนั้นแหละจ้ะ อย่างน้อยให้รู้จักเคารพ ไม่ลบหลู่สถานที่ที่เขาเคยใช้ทำบุญ บางทีสิ่งที่อยู่ก็อาจเป็นวิญญาณไม่สงบ
ป้าแสงจันทร์ครับ เหตุการณ์ในวัดช่วงนั้นมันทำให้ผมคิดตามเลยนะครับว่า บางทีสิ่งที่เรามองไม่เห็น มันก็อาจอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด แล้วในช่วงเวลาที่ป้าเล่ามาเรื่องราวในวัดมีอะไรที่ป้าอยากเล่าต่อไหมครับ ที่คนทั่วไปอาจไม่รู้
อื
ป้าจะเล่าอีกทีนะลูก วัดนั้นไม่ใช่แค่ที่เงียบสงบสำหรับคนธรรมดา แต่มันยังเป็นที่ซ่อนเรื่องราวเก่าแก่ที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงจริงๆ มีบางคืนที่ป้าเองก็ไม่อยากไปใกล้วัดเลย เพราะเสียงบางอย่างที่ไม่ใช่เสียงธรรมชาติ อย่างเสียงกระซิบ เสียงเท้าก้าวเข้ามา แต่พอไปดูก็ไม่มีใครเลย
ฟังแล้วขนลุกเลยนะครับป้า แล้วเคยมีใครในชุมชนเคยเล่าเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ
ใช่ลูกมีหลายคน เคยมีเด็กนักเรียนที่ไปทำกิจกรรมตอนเย็น เล่าให้ป้าฟังว่าพวกเขาเห็นเงาคนเดินผ่าน แต่เมื่อพวกเขาตามไปดูก็ไม่มีใครอยู่ และมีเสียงหัวเราะเด็กๆ แต่ไม่มีเด็กเลยในตอนนั้น
เรื่องแบบนี้ยิ่งน่ากลัวนะครับ คนเราเวลาที่เจอเรื่องแบบนี้จะรู้สึกยังไงบ้างครับป้า
ส่วนใหญ่เขาก็กลัวกันทั้งนั้นลูก เพราะเราไม่รู้ว่าใครหรืออะไรที่อยู่ตรงนั้น บางคนก็พยายามหาสาเหตุทางวิทยาศาสตร์ แต่บางทีสิ่งที่มันเกินจะอธิบายได้นี่แหละที่ทำให้คนกลัวที่สุด
แล้วป้าคิดว่าทำไมวัดนี้ถึงมีเรื่องแบบนี้เยอะนะครับ
ป้าคิดว่าวัดนี้เป็นเหมือนจุดเชื่อมระหว่างโลกสองใบ คือโลกของคนเป็นกับโลกของสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ เพราะในอดีตตรงนี้มีเหตุการณ์หลายอย่างทั้งเรื่องของความทุกข์ทรมาน ความตาย ความสูญเสียที่ยังค้างคาอยู่ จึงทำให้พลังบางอย่างไม่สงบสุข
ฟังแล้วก็เหมือนว่าวัดนี้มีพลังงานบางอย่างที่ยังไม่ถูกปลดปล่อยเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องลูก และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ป้าถึงได้เตือนทุกคนว่า อย่าไปเล่นหรือท้าทายอะไรที่เราไม่เข้าใจ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆ อาจไปปลุกสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมา
แล้วในฐานะที่ป้าเป็นผู้ใหญ่ในชุมชน เคยมีการทำพิธีอะไรเพื่อช่วยปลอบประโลมจิตวิญญาณเหล่านั้นไหมครับ
มีค่ะ พวกเราบางครั้งก็จัดพิธีสวดมนต์ไหว้พระเพื่อส่งเสริมความสงบ และขอให้สิ่งไม่ดีหายไป แต่ถึงอย่างนั้น บางครั้งก็ยังมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น
ผมเข้าใจนะครับว่าความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆ นั้นสำคัญมากในการช่วยบรรเทาความรู้สึกกลัว แต่ก็ยังมีเรื่องราวอีกมากที่เรายังไม่รู้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลูก ความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่โบราณ และเรื่องราวพวกนี้ก็ยังคงมีอยู่ในทุกๆวัดและทุกชุมชน ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่เชื่อ แต่ก็มีสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่รู้สึกได้อยู่
ป้าแสงจันทร์ครับ มีคำเตือนอะไรถึงคนที่อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ้างไหมครับ
ป้าขอเตือนว่าถ้าจะไปก็ควรจะไปด้วยความเคารพ อย่าไปในเวลาที่มืดมาก หรือไปคนเดียว และอย่าลองของ อย่าทำอะไรที่อาจไปรบกวนจิตวิญญาณเหล่านั้น เพราะผลที่ตามมาไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ขอบคุณป้ามากครับสำหรับเรื่องราวที่แชร์กันในวันนี้ ผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายคนคงรู้สึกทั้งตื่นเต้น และคิดตามไปกับทุกคำพูดของป้า
ดีใจที่ได้แบ่งปันนะลูก หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนระวังตัวและเคารพสิ่งที่เราไม่เห็น
ก่อนจะจากกันผมอยากชวนทุกคนที่ฟังในตอนนี้ ถ้ามีเรื่องเล่าหรือประสบการณ์หลอนๆที่อยากจะแชร์ หรืออยากพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับแบบนี้ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และถ้าชอบรายการ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปครับ
ขอบคุณทุกคนที่ฟังนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยและมีสติอยู่เสมอค่ะ
สวัสดีครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า